อ้าวมาทำมาดูวิธีการทำยำเขาเรียกว่ายำแหนมบ่ครับเนี่ย
ยำแหนมข้าวทอด
ยำแหนมข้าวทอดนะครับ เจ้านี้จะมาขายอยู่หน้าตลาดนัดวันจันทร์นะครับ
วันศุกร์
กับวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะ
ครับ
มีสองวันเนาะหน้าตลาดนัดเลย
ครับผม
คนละพี่น้องถ้ามองเห็นห้างซุ่นเฮงนะครับร้านพี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าดูน่าทานไม่น่าทานเอาดูกันเลย นี่เปรี้ยวหวานร้านยำแหนมหมูเมืองศรีสะเกษครับตลาดนัดวันจันทร์กับวันศุกร์เด้อครับพี่น้องครับโอนได้นะครับนี่มีที่โอนโอนได้
เดี๋ยวถ้าก็ใส่ในกล่องให้น้ำเนี่ย
อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วนี่ใส่กล่องอย่างดีเลยอ่าเดี๋ยวลองไปชิมกันนะครับคุณผู้ชมทีนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม